ช่วยส่งเสริม
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้ศึกษา
ได้ศึกษา
หลักธรรม
หลักธรรม
คำสั่งสอน
คำสั่งสอน
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ของพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
และครอบครัว
และครอบครัว
หมู่ญาติทั้งหลาย
หมู่ญาติทั้งหลาย
มีความสุข
มีความสุข
มีความเจริญ
มีความเจริญ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิด
ด
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้าคงเซ็ง ชื่อกองมานาน คบคนพาลนักเลงบางเห็นฉันเป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม ไปคบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นลอง เราก็ต้องทำตาม ต้องเสื่อมศักดิ์ศรีเพราะเห็นดีเห็นงามผู้หญิงเขาจึงมองข้ามลุกลามเป็นที่เลื่องลือ ผมมันแย่ทำให้พ่อแม่ลำบากแม่จ๋าพาไปฝาก ให้ผมท่องหนังสือ เข้าวัดอบรม เดี๋ยวนี้ผมล้างมือ ไม่ขอทำเสียชื่อ ผมคือลูกชายที่ดี
โอ้นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาขอสั่ง ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอ พี่ขอลาน้องนาวังใจไม่ปอง ผมผ้าไตร ปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทยก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนม พี่เป็นชาวไทยมั่นใน ธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรมมาพอ พรรษา แก้วตาคงสมนะคงได้ร่วมพิรม ว่าครองรักกันอันบวชหัวใจ ไม่ไหวคิดยิ้มรับสักนิดนะเกลียวรักก็จะได้มัน ถึงพี่จากไกลนะแต่หัวใจผูกพันเด้อจากแจ่มมาจัน นะก็เพียงกายน้องจงรักจริงนะเหมือนดังวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้ ว่ารักพี่นักน่ารักพี่ที่ใจ ยังจำได้ไหมยอดเยา ว่ามันทุกวันกลัวชายนะ จะหักตัดร้อน ว่ากิ่งรักนะพี่ขาดสะบั้นแม่กลัวรัก จะล้มเพราะลมชายผ่านร่วงโรยแหลกรานนะด้วยคำลวงแม่สื่อกระเซ้าอยู่เย้าขยิกพูดหยอกแก้มหยิกเอาเด็ดยอดแย่งยวงมารัก คนใหม่ เขาเข้ามาสอนพี่เป็นรักก่อน น้ำตาหลังร่วง ว่าเจ้าดอกเอ้ย แม่บุตร สะบง อย่าลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วง ไม่อยากบวชเลยศรัทธาใจถอยเลื่อนลอยสะอื่นแม่กลัวรัก เป็นอื่นเสียจริงอกเอ้ยลับตาเราไป กลัวชายแย่งเชยดังคำพังเพยนับลูกตาลไกลตาสัจจังเวอัง มาตาวาจา พี่ภาวนา ว่าไม่ลืมไม่ลืมน้อง เลย
พานาคมาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ครับ
เราชาวนาอยู่ป่าอยู่ดงก็บอกตามตรงแตรวงบ้านนามีงานก็รีบไปหามัวช้าติดงานบวชหลายบ้านรีบจองไม่เชื่อแล้วทดลองฟังคนตีกลองมือดี มาเรามาสนุกสุขใจบ้านไกลบ้านไกลเชิญไปช่วยทีแตรวงก็เครื่องดนตรีวงนี้ชื่อดังเป่าให้ฟังทั่วกัน
นะครับสิ่งใดที่ พระนาคกิตินั้น ได้ล่วงเกิน
ทั่วครับฟ้ารางวัล
นะครับคุณพ่อคุณแม่ด้วยกายกรรมวจีกรรม มโนกรรมกรรมใดที่พ่อนาคได้ล่วงเกินนะครับท่านทั้งสอง นะครับยามเมื่อตัวพ่อนาคลงกราบนะครับก็ลูบหลังให้กับพ่อนาคแล้วก็รับการอโหสิกรรมให้กับพ่อนาคกันด้วยนะคุณพ่อคุณแม่จากตัวพ่อนาคกิติได้ล่วงเกินท่าน นะครับด้วยกายวาจาใจนะครับเดี๋ยวหมอจะกล่าวนำให้พ่อนาคได้ว่าตามเนาะก็จะรวบรัดตัดใจตอนให้ไวขึ้นนะครับก็ไม่ต้องนำประกังวลให้มากนัก นะครับดังนั้นหมอก็จะกล่าวนำให้พ่อนาคได้ว่าตามนะครับคอยว่าตามหมอนะครับเพื่อจะกราบขอขมาพ่อแม่พี่น้องบรรดาพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรที่เคารพรักทุกท่านนะครับบรรดาท่านทั้งหลาย นะครับหากเมื่อตัวของพ่อนาคได้ล่วงเกินท่านโดยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะครับกรรมใดที่ตัวของพ่อนาคได้สบประมาทหรือพลาดพลั้ง นะครับไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าและลับหลังก็ดีนะครับเมื่อประโยคสุดท้ายที่ตัวของพ่อนาคกล่าวนะครับคำขอขมาก็ให้ท่านทั้งหลายนะครับยกมืออนุโมทนาสาธุอโหสิกรรมให้กับพ่อนาคกันด้วยนะครับ เอาพ่อนาคเดี๋ยวว่าตามหมอนะครับเดี๋ยวหมอจะกล่าวนำให้พ่อนาคได้ว่าตาม พ่อนาคว่าตามนะครับ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใด ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ผู้เป็นบิดา และมารดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา พี่น้องทั้งหลาย หากแม้นข้าพเจ้า ได้สบประมาท พลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้า และลับหลังก็ดี ท่านที่ได้มาในวันนี้ก็ดี ท่านที่ไม่ได้มาในวันนี้ก็ดี ท่านที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ท่านที่ยังไม่ได้ล่วงลับไปแล้วก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบ ข้าพเจ้าขอขมา ข้าพเจ้าขอกราบ ข้าพเจ้าขออำลา เพื่อบรรพชาเพศ ในวันรุ่งพรุ่งนี้ หากแม้นข้าพเจ้า ล่วงเกินท่าน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้โปรด อโหสิกรรม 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 ให้แก่ข้าพเจ้า โดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านเทอญนะครับอนุโมทนาสาธุอโหสิกรรมเอาเดี๋ยวพระนาคยกช่อดอกไม้ขึ้นเหนือหัวนะครับ แล้วก็ยื่นให้กับคุณพ่อเอาคุณพ่อรับเอากรวยดอกไม้ของพระนาคไว้ แล้วก้มกราบไปตักของพ่อนั้น3 ครั้งลูกแล้วลูบหัวลูบหลังให้ลูกด้วยนะสิ่งใดที่ลูกได้ล่วงเกินเนาะก็ขอขมาอภัยให้กับลูกด้วย นะครับแล้วก็รับเอากรวยดอกไม้มาลูก แล้วก็ยื่นเหนือหัว นั่นแหละแล้วก็คุณแม่คุณแม่รับเอาไว้แล้วกราบลงไปที่ตักของแม่นั้น3 ครั้ง นี่แหละพ่อนาค ตักของแม่ที่เจ้าได้หนุนนอนมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก เนาะบัดนี้เจ้าเจริญเติบโตได้ดีก็เพราะบุญคุณของพ่อแม่นั่นแหละเอาย่าอยู่ตรงไหนย่า ย่าก็คือบรรพบุรุษเนาะมีย่าก็มีพ่อ นะครับจึงได้ก่อเกิดเจ้ามาก็เรียกว่าผู้เป็นย่า นะครับบางครั้งก็ได้เลี้ยงดูแทนผู้เป็นบิดาและมารดา นะครับบางทีผู้เป็นบิดาและมารดานั้นก็ไปทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพเพื่อนำเงินทั้งหลายมาซื้อให้เจ้าได้อยู่ได้กินนะครับเพื่อ มาเลี้ยงลูกให้เจริญเติบโตนะครับ ก็ อโหสิกรรมให้กับลูกด้วยนะครับสิ่งใดที่ลูกได้พลาดพลั้งนะครับเป็นต่อหน้าหรือลับหลังก็ดีนะครับก็อโหสิกรรมให้กับลูกด้วย
ทั่วต่าง พระน้องนางชุลีกร วัน ประสงค์ ขอกราบบาทศาสดา ข้าจำลอง เอ่ยบาทบงไตรรัตน์เป็นฉัตร ไทย ขอ เชิญคุณบิดาและมารดา ครูอาจารย์ผู้พาน กล่าว อีกทั้งองค์ปู่เจ้า เอาการ เดิน สลาย ช่วยช่วงสิ่ง ว่าก่อนสุนทรทาง เอ่ยช่วยชูข้างให้แก่ข้า ทุกครา
ก็ผ่านไปนะครับในการเคารพคุณครูบาอาจารย์ สำหรับลำดับต่อไปก็จะได้ขอเชิญเทพดาเจ้าเราเทวา เสด็จลงมายังปริมณฑลพิธีเพื่อฉลองในการอุปสมบทของพระนาคกิตตินันนั้น ดังที่ท่านเจ้าภาพได้จัดเอาต้นบายสี นะครับเปรียบประหนึ่งดังเขาพระสุเมรุราชคีรีมีเทพดาเจ้าเราเทวานะครับตั้งแต่ชั้นอินทร์ชั้นพรหมชั้นยมโลกชั้นจาตุมหาราชิกาดุสิตยามาปรินิมาปกาพรหม ข้าพเจ้าจะได้ขอเชิญเทพดาเจ้าเราเทวาทั้งหลายมาเฉลิมฉลอง นะครับเพื่อเฉลิมฉลองอวยพรในการอุปสมบทของพระนาคกิติในครั้งนี้ ดังนั้นข้าพเจ้าจะได้ขอเชิญเทพดาเจ้าเรา